ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนอนุบาลออนไลน์ค่ะ
สัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเมืองไทยของเรา นั่นก็คือเรื่องเรารักเมืองไทยค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ในสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับธงชาติไทย ดอกไม้ประจำชาติไทย แผนที่ประเทศไทย ช้างประจำชาติไทย อาหารขนมไทย การไหว้ และพลเมืองดีกันค่ะ มาดูเรื่องแรกกันเลยนะคะ ธงชาติไทยมีสามสี สีแดง สีน้ำเงิน และสีขาว สีแดงเรามาเรียนกันรู้กันนะคะ ว่าแต่ละสีเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไร สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยค่ะ พระมหากษัตริย์ไทยของเราในปัจจุบัน นั่นก็คือรัชกาลที่สิบ ทรงมีพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะเด็กๆ ดอกไม้ประจำชาติไทย เด็กๆลองดูสิคะ ว่าดอกไม้ประจำชาติไทยเนี่ยมีสีอะไร ใครตอบถูกบ้างคะ ถูกต้องค่ะ มีสีเหลือง ดอกไม้ชนิดนี้เรียกว่าดอกราชพฤกษ์หรือดอกคูณนะคะ เป็นดอกไม้ประจำชาติไทยของเรา ดอกไม้นี้มีสีเหลืองอร่าม มักพบเห็นได้ทั่วไปตามริมถนนสายต่างๆ สีสันของดอกราชพฤกษ์หรือดอกคูณเนี่ย มีสีที่สวยมาก ที่สำคัญยังเป็นต้นไม้มงคลที่ได้รับการยกย่องให้เป็นดอกไม้ประจำชาติไทยของเราด้วยนะคะเด็กๆ แผนที่ประเทศไทย แผนที่ประเทศไทยของเรามีลักษณะคล้ายๆกับด้ามขวานเลยนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหม และเด็กๆก็เคยเรียนมาแล้วด้วย ในแผนที่ประเทศไทยของเราเนี่ยมีทั้งหมด หก ภาค เห็นไหมคะพื้นที่สีส้มๆเรียกว่าภาคเหนือ สีชมพูเข้มเรียกว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เด็กๆเห็นสีเขียวไหมคะ สีเขียวเนี่ยพื้นที่สีเขียวเรียกว่าภาคกลาง เด็กๆเห็นสีชมพูอ่อนไหมคะ เขาเรียกว่าภาคตะวันออก เด็กๆเห็นตรงแถบตรงนี้เป็นสีฟ้าไหมคะ เรียกว่าภาคตะวันตก และข้างล่างสุดด้ามขวาเลย เป็นสีส้มๆเนี่ยพื้นที่สีส้มๆเราเรียกว่าภาคใต้ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเราเนี่ยอาศัยอยู่ภาคใดคะ ใครจะทายถูกนะ เด็กๆอยู่ที่จังหวัดอะไรคะ ใช่ เด็กๆอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี แล้วจังหวัดจันทบุรีเนี่ยอยู่ที่ภาคอะไรคะ อยู่ที่ภาคตะวันออกนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ พื้นที่สีชมพูอ่อนๆเนี่ยค่ะ คือพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่นะคะเด็กๆ ต่อไป ช้างประจำชาติไทย เด็กๆคะ ช้างเนี่ยเป็นสัตว์ประจำชาติไทย และช้างเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง เนื่องจากคนไทยเนี่ยมีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับช้างมาตั้งแต่สมัยอดีต จนถึงปัจจุบัน และที่สำคัญยังถือให้วันที่ สิบสาม มีนาคมของทุกปี เป็นวันอนุรักษ์ช้างไทยด้วยค่ะ